สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้พาเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะครับไป ดูวิธีการประกอบชุดวาล์วนะครับชิ้นส่วนในฝาสูบของ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับเทคนิคอาจจะประกอบเหมือนกันนะครับ Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ Spark แอล เอ็กซ์ แล้วก็ Yamaha Finn แต่ชิ้นส่วนหลายๆชิ้น ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำในคลิปนะครับว่ามีชิ้นส่วนไหนที่อ่ามันไม่เหมือนกันที่เราสั่งมาผิดอยู่ตอนนี้ Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ แต่เราสั่งมาเป็นของฟินนะครับมันไม่สามารถใช้ร่วมกันได้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการประกอบแล้วก็คำแนะนำกันนะครับทุกท่าน นี่ก็คือชิ้นส่วนทั้งหมดที่เราจะเริ่มทำการสาธิตการประกอบในวันนี้นะครับของ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับทุกท่านนะอ่าย้ำต้องใช้คำว่าสาธิตการประกอบเพราะว่า ยังไม่ได้ทำการล้างแต่อย่างใดนะครับ อืดลืดสินอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราเอาชิ้นส่วนนะครับมาเทียบกันก่อนนะครับเพราะว่ารถคันนี้เราก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า เราสังเกตได้จากอะไรรู้ไหมเนี่ยแป้นรองสปริงวาล์วเขาไม่ใส่มาช่างคนแรกไม่ใส่นะอ่าช่างคนแรกไม่ใส่นะครับรถคันนี้น่าจะมีปัญหาวาล์วรั่วแล้วก็ถอดออกมาทำการบดวาล์วแล้วก็ประกอบกลับนะครับบดเฉพาะวาล์วไอเสีย นะครับประกอบกลับแล้วไม่ใส่นะครับ ไอ้ช่างคนที่สองนะครับไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลไหนนะครับถอดออกเหมือนกันมันไม่มีนะตอนเราถอดเครื่องอะนะครับมันไม่มีนะครับแล้วก็มันมีร่องรอยของสปริงอยู่เห็นไหม อ่ามันจะมีร่องรอยของสปริงอยู่วงในเห็นไหมเห็นไหมมันมีร่อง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 รอยของสปริงอยู่นะครับอ่ารถคันนี้ไม่ใส่แป้นรองสปริงวาล์วมาแต่เราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าไอ้ช่างคนที่สองเนี่ย ไอ้ช่างคนที่สองบอกไอ้เสียไม่มีไม่ใส่ดีเลยก็ได้มั้งอ่าน่าจะเป็นแบบนั้นหรือ นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้มีปัญหาอืดรอบต้นอืดรอบต้นอ่ะมันอืดเพราะคลัตช์ก้อนมีร่องรอยของการไปกลึงชามคลัตช์ก้อนออกนะครับไปกลึงชามคลัตช์ก้อนแล้วก็ไปใส่คลัตช์ก้อนของ Spark Z ต้องบอกไว้ก่อนว่า Spark Z กับ Spark อ่า Spark Z กับ Spark ไอ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ คลัตช์ไม่เหมือนกันนะเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เท่ากันนะบอกไว้ก่อนนะครับทุกท่านนะเอาทีนี้นะครับคลัตช์แผ่นเขาก็ทำการ แปลงแผ่นคลัตช์มาแล้วก็เจียแผ่นเหล็กคลัตช์ด้วยนะครับอ่าเรามาคืนสภาพชุดนั้นไปหมดแล้วนะครับทุกท่านทีนี้ การที่เขาอาจจะทำการถอดสปริงอ่าแป้นรองสปริงออกก็เพราะว่าเขาต้องการให้สปริงมันอ่อนพอสปริงมันอ่อนเนี่ยเวลาที่แคมมันหมุนไปยกวาล์วเนี่ยเวลาที่แคมมันหมุนไปยกวาล์วเนี่ยถ้าสปริงอ่อนนะ แคมมันหมุนไปยกวาล์วมันจะยกง่ายขึ้นนะครับมันจะไม่ต้านรอบเครื่องนะครับมันจะไม่ต้านรอบเครื่องมันจะไม่กินรอบเครื่องนะครับอ่ามันก็เลยทำให้รอบต่ำเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นแหละนะครับแต่หารู้ไหมว่ารอบสูงอ่ะท่านจะหายเพราะว่า เวลาที่เครื่องยนต์ร้อนสปริงวาล์วมันก็จะอ่อนอยู่แล้วนะครับอ่าพอสปริงวาล์วอ่อนนะครับรอบสูงๆเนี่ยวาล์วมันปิดไม่ทันนะครับวาล์วมันปิดไม่ทันนะครับมันเกิดการสูญเสีย ไอ ดี นะครับอ่าตรงนี้มันก็มีผลนะเอาละนะครับจะอย่างไรก็แล้วแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในลำดับต่อมานะครับก็คือไอเราก็เข้าใจว่า Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ Spark แอล เอ็กซ์ ฟินเราเข้าใจว่าไอ้สปริงวาล์วเนี่ยมันน่าจะเหมือนกัน นะครับเราเข้าใจตามนั้นนะครับว่ามันเหมือนกันแต่เราก็ ดันไปสั่งนะดันไปสั่ง สั่งของฟินเพราะว่าเราไม่ได้สั่งอะไรที่ศูนย์ถ้าสั่งที่ศูนย์มันรออาจจะสองอาทิตย์นะครับแต่เราก็พยายามไปหา part อะไรนะครับแล้วเราก็สั่งเป็นของฟินมาสั่งจากไหนสั่งจากแอปต่างๆนี่แหละแอปเมืองดังของเมืองไทยนี่แหละนะพอเราสั่งเข้ามาปั๊บสปริงมันตัวเล็กไงสปริงมันตัวเล็กนะอ่าสปริงมันตัวเล็กอ่าให้เราสังเกตดูดีๆรูในมันไม่เท่ากันนะรูในมันไม่เท่ากันทีนี้มันใส่แป้นรองสปริงไม่ได้ นะครับเนี่ย Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ แป้นรองสปริงมันใหญ่สปริงมันก็ใหญ่มันใส่ไม่ลงเนี่ย นะครับมันใส่ไม่ลงเลยนะครับทุกท่านนะใส่ยังไงมันก็ใส่ไม่ลงเนี่ยนะครับเนี่ยใส่ยังไงมันก็ใส่ไม่ลงเนี่ยนะครับเห็นไหม อ่าใส่ยังไงก็ใส่ไม่ลงนะครับเนี่ย ใส่ไม่ลงนะครับทีนี้เราเอาแป้นรองสปริงมาใส่ Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ลงแป๊บเลย ลงเป๊ะเลยนะครับทุกท่านนี่นะ อ่า นี่แหละนะครับสปริงวาล์ว Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ หรือว่าชิ้นส่วนภายในฝาสูบมันไม่เหมือนกันแล้วกับฟินมันแตกต่างกันอันนี้เราสั่งฟินมาเราสั่งฟินตรงรุ่นมามันใส่ไม่ได้นะครับเอานะครับเราก็ทิ้งไปนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันปัญหาที่เราได้สั่งสปริงเข้ามาก็คือเราคาใจอยู่ตรงที่ว่า ไอ้สปริงตัวเนี้ยมันเป็นสปริงแต่งหรือเปล่าถ้าสปริงแต่งเส้นสปริงมันใหญ่กว่ากันเนี่ย นะเส้นสปริงมันใหญ่กว่ากันแน่นอนแหละ นะครับถ้าเส้นสปริงมันใหญ่กว่า ถ้าเส้นสปริงมันใหญ่กว่าเวลาที่วาล์วกดลงมาเนี่ย อ่าสปริงมันจะยันกันหรือว่ามันจะนั่งก่อนนะครับเขาก็เลยทำการถอดเอาแป้นรองสปริงออกหรือเปล่านะครับนี่ก็คือปัญหาดังนั้นวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบดูก่อนนะครับว่าการประกอบเนี่ยใส่สปริงเข้าไปตรงนี้นะครับเวลาเราหมุนแคมสปริงมันจะนั่งบ่าหรือเปล่านะครับอ่านะเดี๋ยวเรามาลอง ทำการประกอบดูก่อนนะครับทุกท่านนะ
ครับทุกท่านในช่วงที่เราทำการประกอบนี้เพื่อนๆก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมไปในขั้นตอนของการประกอบสปริงวาล์วนะ อันดับแรกใส่แป้นรองสปริงวาล์วลงไปก่อนนะครับถ้ารถไม่มีแป้นรองสปริงวาล์วนะครับวาล์วมันจะหมุนรอบตัว เสือฝาสูบมันจะสึกนะครับสปริงวาล์วเอาด้านถี่ลงล่างนะครับนี่มันจะมีด้านถี่ด้านห่างอยู่นะครับถี่ล่างห่างบนนะครับถี่ล่างห่างบนนะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้ใส่ให้ถูกก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะอ่าทีนี้นะครับอ่าตัวบนนะครับ หรือว่ารีเทนเนอร์นะครับใส่ลงไปนะครับรีเทนเนอร์แล้วก็ประกับล็อกวาล์วหรือบางพื้นที่อาจจะเรียก เล็บวาล์วเล็บม้าก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับทุกท่านนะเวลาใส่ผมก็จะใส่แบบนี้นะมันก็เป็นเทคนิคการประกอบนะครับอ่าแต่ละช่างแต่ละอาจารย์ช่างก็จะทำการประกอบไม่เหมือนกันนะอันนี้เรายังไม่ได้ล้างนะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราแค่บดวาล์วนะครับแล้วเราสงสัยว่าเอ๊ะเขาถอดแป้นรองสปริงวาล์วออกทำไมนะครับทำไมเขาไม่ใส่มานะครับเราก็เลยทำการ สั่งแป้นรองสปริงวาล์วมานะแต่ที่แน่ๆเราสั่งสปริงวาล์วฟินมามันไม่สามารถใช้ร่วมกันได้อันนี้อ่าชัวร์แล้วนะครับทุกท่านนะใส่ร่วมกันไม่ได้นะครับทุกท่านอ่าเดี๋ยวเรากดใส่เลยนะครับอันนี้ขออภัยด้วยต้องตัดภาพออกนะครับเพราะว่ามือบังไม่มีประโยชน์เลยหลังจากที่เราได้ทำการกดใส่สปริงวาล์วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะใส่แคมเข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่จะใส่กระเดื่องวาล์วนะครับแล้วก็ทำการหมุนแคมดูว่าจังหวะที่แคมยกนั้นสปริงวาล์วนะครับมันนั่งบ่าหรือว่ามันชนกันหรือไม่นั่นเองนะครับทุกท่านเพราะว่า เราไม่รู้เลยนะครับว่าตอนนี้มันเป็นสปริงวาล์วแต่งหรือเปล่าเพราะว่าเส้นสปริงมันค่อนข้างจะใหญ่กว่าของฟินแต่ความสูงมันเท่ากันกับของฟินความแข็งมันก็เท่ากันอยู่นะครับเท่าที่เรากดดูนะครับทุกท่านเอานะครับวิธีการประกอบก็ประกอบแบบนี้กระเดื่องวาล์ว นะครับกระเดื่องวาล์วเนี่ยนะสามารถสลับกันได้ทั้ง ไอ ดี แล้วก็ ไอ เสียนะครับ อ่าสำหรับ Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า i ฟินนะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมแป้นรองสปริงกับสปริงวาล์วของฟินมันทำมาตัวเล็กกว่านะอ่ารูในเล็กกว่านะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้นะครับเราก็ไม่รู้หรอกสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรนะเขาออกแบบมายังไงนะครับอ้าวเดี๋ยวเอาน้ำมันมาชโลมสักนิดนึงว่าจะไม่ชโลมน้ำมันแล้วเพราะว่ายังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวมันถอดออกไม่ได้ก็ต้องชโลมน้ำมันนิดนึงแหละ นะครับทุกท่านเอานะครับเดี๋ยวเราประกอบเข้าไปนะครับอ่าเทคนิคการประกอบก็สอดสลักนะ ฝั่ง ไอ ดี นะครับตรงนี้ฝั่ง ไอ ดี ใส่บูทก่อนนะครับใส่บูทก่อนค่อยใส่กระเดื่องนะครับทุกท่านฝั่งไอเสียใส่กระเดื่องก่อนค่อยใส่บูทนะครับทุกท่านนะอ่าตามนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำการหมุนดูนะเพื่อนๆคิดว่าสปริงมันจะนั่งบ่าไหมสปริงมันจะชนกันมันจะยันกันไหมนะครับทุกท่านถ้าสปริงยันกันงานเข้าเลยนะอ่าต้องรอสั่งอะไรแท้จากศูนย์อีกนะเนี่ย <laughs> อ่านะครับ รอหลายวันเลยเพราะว่าสปริงวาล์วเราสั่งผ่านแอปนะครับแอปต่างๆนี่แหละนะครับเราคิดว่าของฟินกับสปาร์คมันน่าจะเหมือนกันแหละนะครับแต่มันไม่เหมือนนะครับทุกท่านถ้าอะไรมันไม่รหัสไม่ตรงกันมันไม่เหมือนไม่เหมือนกันหรอกนะครับทุกท่านนะอ่าวัสดุอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับทุกท่านอ้าวเดี๋ยวลองหมุนดูก่อนนะครับ อ่ะหมุนได้นะครับหมุนได้อยู่นะครับอ่าหมุนได้ไม่ชนกันแน่ๆเดี๋ยวเราจะกลับด้านเอามุมกล้องมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันชนหรือไม่ชนนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวหามุมกล้องหาแสงก่อนนะครับเอาเป็นมุมนี้ก็แล้วกันนะครับทุกท่านนี่เอาเป็นมุมนี้นะเพื่อนๆก็จะเห็นสปริงอยู่ข้างในนะอันนี้เราจะหมุนแคมให้แคมมันยกขึ้นนะครับถ้าแคมมันยกขึ้นแล้วเราก็ดูเส้นของสปริงนะครับมันชนกันหรือไม่นะครับทุกท่านอ่ายกสุดแล้วนะครับยกทุกท่านนะยกสุดแล้วนะครับไม่ชนนะครับไม่ชนกันนะครับทุกท่านก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยเนี่ยตำแหน่งนี้ก็คือยกสุดแล้วอ่ามันเลยไปเหล็กแล้วนะ นะครับไม่ชนนะครับก็แสดงว่าสปริงยังเป็นของเดิมอยู่แต่นะครับอ่าสาเหตุที่เขาถอดออกมันก็จะมีสองปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือนะครับอ่าคนแรกเนี่ยลืมใส่คนที่สองเห็นเขาไม่ใส่ก็เลยไม่ใส่ตามนะครับหรือ อาจจะ อ่าเป็นการปรับแต่งเพื่อให้รถมีกำลังรอบต้นมากขึ้นก็คือถ้าไม่มีแป้นรองสปริงวาล์วสปริงมันจะอ่อนพอสปริงมันอ่อนนะครับมันก็จะไม่ต้านรอบเครื่องในช่วงรอบต้นแต่ว่าวาล์วมันจะลอยวาล์วมันจะปิดไม่ทันในรอบสูงกำลังมันตกรอบสูงนั่นเองนะครับทุกท่านทีนี้สาธิตวิธีการประกอบกระเดื่องวาล์วนะครับของไอเสียก็แล้วกันนี่อ่าใส่กระเดื่องเข้าไปก่อนแล้วใส่บูททีหลังนะครับทุกท่านนะอ่าตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็อ่าไม่ได้มีอะไรมากนะครับทุกท่านเอาละนะครับในคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมวันนี้ก็สาธิตวิธีการประกอบเพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ